เปิดประสบการณ์การไปกินซอยจุ๊ครั้งแรกที่สแต็กแดกตับค่ะทุกคนนี้เราไปกับแฟน2คนนะคะเราก็เลยสั่งได้นิดเดียว อันนี้ก็สั่งซอยจุ๊มา1เซตนะคะเขาจะมีเนื้อมีตับมีผ้าคีริ้วก็มีน้ำจิ้มขม แล้วก็สั่งเป็นเสือร้องไห้ อันนี้อร่อยมากนะคะ ทุกคนอร่อยแบบ แล้วก็สามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ แล้วก็จะมียำหอยนางรมใส่ข้าวโพด แล้วก็ signature ที่ขาดไม่ได้ที่เราไปเพราะว่าเราอยากกินอันนี้ค่ะ แกงไข่ผำคือปกติอะพิมพ์กินอยู่ที่บ้านเนาะนานๆทีจะได้กินนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้มีตลอดเนาะย่าทำให้กิน พอมาอยู่กรุงเทพมันก็ค่อนข้างที่จะหากินยากนิดนึง พอมีที่นี่ก็มาลองแล้วก็นัวค่ะทุกคนนัวมาก ซอยจุ๊ก็ให้แฟนลองก่อนนะคะ เพราะปกติเราไม่ค่อยได้กินเนื้อเนาะเพิ่งกลับมากินเนื้อนะคะ พิมเลิกกินเนื้อไปนานมาก นางก็หน้างงๆนะแล้วก็บอกว่าเออใช้ได้โอเค ไม่คาวดีงาม แล้วก็มาลองบ้างค่ะถึงตาเรา ตอนแรกจะกินตับก่อนนะคะ แต่แฟนบอกว่าเอา soft ๆเอาเนื้อก่อนดีกว่า แต่พิมไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มขมมาตอนกินเนื้อ texture มันแบบว่าหนึบๆค่ะทุกคนไม่คาวเลย แล้วก็รู้สึกว่าเขาทำสะอาดมากๆเลยนะคะ ชิ้นที่2ก็เลยลองแบบน้ำจิ้มขมบ้างแล้วก็กินกับตับนะคะ แต่จิ้มเยอะไปนิดนึง <laughs> มันก็เลยแบบ เป็นรสชาติความขมส่วนใหญ่เลยค่ะ ขมแบบขมมากๆน้ำจิ้มขมมาก แต่คือรวมๆแล้วอร่อยนะทุกคน เรารู้สึกว่าเปิดใจอะ คือดีไปกิน